กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพื้นที่จังหวัดเสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนช่วงวันที่ 12 ถึง 14 เมษายนนี้นะครับ ต้องระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง ลูกเห็บตก รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าได้ในบางพื้นที่นะครับ โดยวันที่ 12 เมษายน จังหวัดเสี่ยงได้แก่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว วันที่ 13 เมษายน จังหวัดเสี่ยงได้แก่ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล นครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด วันที่ 14 เมษายน จังหวัดเสี่ยงได้แก่ แม่ฮ่องสอน ตาก สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล นี่คือพื้นที่จังหวัดเสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนช่วงวันที่ 12 ถึง 14 เมษายนนี้นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพยากรณ์แจ้งเตือนล่าสุดณช่วงเช้าวันที่ 10 เมษายน 2568 ครับ